แต่วันนี้วันที่ 10 เมษายน 13 ปีที่แล้ว คือ 10 เมษายน 2553 ครับวันนี้ก็มีการจัดงานรำลึกนะของกลุ่มคนเสื้อแดงนะรวมไปถึงคนที่เคยอยู่ในเหตุการณ์ แต่ปีนี้มีพิเศษเพราะว่ากำลังจะเลือกตั้งก็เลยมีนักการเมืองเนี่ยกระโดดเข้ามาร่วมด้วย วันนี้ทั้งแพทองธารชินวัตร ทั้งเศรษฐาทวีสิน2แคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยนะฮะ วันนี้เศรษฐาทวีสินได้มีการทวิตข้อความ ครบรอบ 13 ปี 10 เมษายน 53 ขอแสดงความสูญเสียใจต่อผู้สูญเสียให้กำลังใจทุกคนต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคเท่าเทียม และขอประณามทุกความรุนแรงที่ผู้มีอำนาจกระทำต่อประชาชน สิ่งเหล่านี้จะไม่มีทางเกิดขึ้น ในรัฐบาลเพื่อไทย และการอำนวยความยุติธรรมเป็นหน้าที่ของรัฐบาลเช่นกัน #13 ปี เราไม่ลืม
ค่ะ
นี่คือแฮชแท็กที่ถูกนำมาใช้กันนะครับ ทั้งพรรคเพื่อไทยเพื่อหวังผลทางการเมืองในการหาเสียงกับคนเสื้อแดงพูดง่ายๆหลังจากที่คุณจตุพรเนี่ยออกมาลากไส้ แล้ววันก่อนตอนที่ไปสมัครรับเลือกตั้งสส ก็จะมี คนเสื้อแดงที่ออกมา กล่าวโจมตีว่าพวกคุณของปลอมจำได้ไหม
ค่ะจำได้
ที่เขาตะโกนนะฮะแต่ที่นี้ประเด็นที่คุณเศรษฐาได้มีการทวิตเนี่ยการแสดงความเสียใจต่อผู้สูญเสียเป็นสิ่งที่ สามารถที่จะกระทำได้และเป็นการแสดงความเห็นอกเห็นใจเพื่อนร่วมมนุษย์นะ
ค่ะ
เช่นเดียวกันในเหตุการณ์ 13 เมษายนไม่มีใครต้องการเห็นความสูญเสีย เพราะความสูญเสียมีทั้งฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐและฝ่ายของประชาชน รวมไปถึงกองกำลังชุดดำที่มาปฏิบัติการ แต่ที่นี้ที่คุณเศรษฐาได้ทวิตข้อความ ได้มีการอ้างว่าสิ่งเหล่านี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นในรัฐบาลเพื่อไทย อันนี้ คือการเอาประเด็นการเมืองเนี่ยเข้ามาสวมแบบเนียนๆแล้วมันเป็นความจริงหรือไม่ทีนี้
ค่ะ
พูดเสมือนหนึ่งว่า ในยุครัฐบาลพรรคเพื่อไทย ไม่เคยมีประชาชนออกมาชุมนุมแล้วถูกฆ่าตาย ความจริงเนี่ยคุณเศรษฐาเนี่ยอาจจะลืมไป ก็ตอนที่กบปส.ได้มีการชุมนุมในยุครัฐบาลเพื่อไทยทักษิณคิดเพื่อไทยทำเนี่ย มีการเสียชีวิตของประชาชนเนี่ย มากกว่า30 ราย
ค่ะ
นี่คือข้อมูลที่เวรวบรวมไว้27 ศพ เนี่ย ก่อนที่จะเกิดการรัฐประหารเนี่ย หลายเหตุการณ์มากนะ17 มกราคม 57 ระเบิดที่บรรทัดทอง ประชาชนกบปส.เดินเดินมี คนมาปาระเบิดใส่ แล้วก็มีเหตุการณ์ลอบฆ่าลอบยิงด้วยอาวุธสงครามกลางเมืองแบบนี้ อีกหลายสิบครั้งฮะ
ค่ะ
แล้วแต่ละครั้งก็มีประชาชนบาดเจ็บล้มตาย เข้าใจว่าคุณเศรษฐาเนี่ย อาจจะลืมหรือมองไม่เห็นความเป็นมนุษย์ของคนเหล่านี้หรือเปล่า เพราะผมจำได้คุณเศรษฐาตอนที่กปปส.ชุมนุมเนี่ย ได้เคยมีการโพสต์ภาพตัวเอง ที่แสดงออก ดูแคลนการเคลื่อนไหวของกปปส.
อืม
แต่ผมก็ไม่อยากจะคิดว่าคุณเศรษฐาเนี่ยจะมองไม่เห็นความเป็นมนุษย์ของคนเหล่านี้
ค่ะ
ต่อให้คิดต่างกันเพียงใดนะ เนี่ยอันนี้ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอีกเหตุการณ์หนึ่ง
ค่ะ
เนี่ยปาระเบิดใส่อย่างเงี้ยกลางเมืองอะ
เออ
ยุครัฐบาลพรรคเพื่อไทยนะครับ นี่คือยุครัฐบาลพรรคเพื่อไทยทักษิณคิดเพื่อไทยทำยุคนั้น
ค่ะ
แจ้งตำรวจไป การสอบสวนดำเนินคดีการระงับเหตุหลังจากนั้น ประชาชนก็ถูกฆ่าตาย นะ นี่คือความรุนแรงที่เกิดขึ้นฮะ แล้วคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกวันนี้ของพรรคเพื่อไทยบอกว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีทางเกิดขึ้นในรัฐบาลเพื่อไทย ไม่ต้องพูดถึงสมัยกปปส.ชุมนุมฮะ นั่นก็ถูกฆ่าถูกยิงนะ แล้วก็รัฐบาลยุคนั้นก็คือรัฐบาลระบอบทักษิณ นะ นี่การเสียชีวิตแม้กระทั่งตรงดินแดงอ่ะสนามกีฬาดินแดงอ่ะ นะก็เคยมีประชาชนถูกยิงตาย ถูกตำรวจ ทุบรถกล้องหน้ารถติดจับเอาไว้ได้ด้วย
ค่ะ
นะ อันนี้แค่บางส่วนนะ เอามานำเสนอเพียงเพื่ออยากจะบอกว่าข้อเท็จจริงมันไม่เหมือนที่คุณเศรษฐาพยายามที่จะหาเสียงอยู่ตอนนี้ ส่วนแพทองธารชินวัตร วันนี้เจ้าตัวก็มีการทวิตข้อความฮะ
ทวิตข้อความ 13 ปีแล้ววันแรกของการส่งทหารเข้ายึดพื้นที่และใช้กระสุนจริงกับประชาชนมีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บจำนวนมากพร้อมกับใส่แฮชแท็ก13 ปี 10 เมษาและแฮชแท็ก13 ปีเราไม่ลืมนอกจากนี้มีอีกทวิตหนึ่งนะคะของคุณอุ๊งอิ๊งค่ะถึงวีรชนผู้ต่อสู้ทุกท่านไม่มีวันไหนที่พวกเราจะลืมและขอยืนยันว่าจะเรียกร้องให้คืนความยุติธรรมแก่ผู้เสียสละเหตุการณ์นี้จะเป็นบทเรียนต่อการทำงานของพวกเราในอนาคตเราสูญเสียไปมากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วซึ่งก็มีนักเคลื่อนไหวทางการเมืองออกมาเคลื่อนไหวนะคะคุณโบณัฏฐามหัทธนาค่ะคุณโบเนี่ยออกมาทวิตข้อความบอกว่าผ่านไป 13 ปีบางคนออกมาโพสต์รำลึกวันสลายการชุมนุมเป็นครั้งแรกในชีวิตใกล้เลือกตั้งอ่ะเนาะเนี่ยค่ะ
โอ้โห สามบรรทัดที่แทงทะลุถึงหัวใจเลย
ค่ะ
นะผ่านเหตุการณ์ไป13 ปี บางคนออกมาโพสต์รำลึกวันสลายการชุมนุมเป็นครั้งแรกในชีวิต ใกล้เลือกตั้งอันเนอะ
เหมือนวงการบันเทิงอะเนาะอย่างนี้ใช่ไหมคะ
โอ้โหนี่แสบมากนะ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นข้อเท็จจริงนะ คือคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยในช่วงปี 53 เวลาที่คนเสื้อแดงกำลังจะเคลื่อนไหวใหญ่เนี่ยก็จะมีข่าวว่าคนในครอบครัวชินวัตรเนี่ยมีธุระต้องเดินออกนอกเดินทางไปต่างประเทศทุกทีเลย
ค่ะ
นะเดี๋ยววันนี้จะมีรายละเอียด ทีนี้พอมีทวิตนี้คนก็ตอบโต้ฮะในโลกออนไลน์เดือดมากนะแม้กระทั่งคนเสื้อแดงเองนะฮะ
อืม
คนเสื้อแดงเองนี่ยังตั้งคำถามว่าเอาแล้วช่วงนั้นอุ๊งอิ๊งทำอะไรอยู่
ค่ะ
แล้วช่วงนั้นพ่ออุ๊งอิ๊งทำอะไรอยู่ แล้วหลังจากนั้นพ่ออุ๊งอิ๊งทำอะไรอีกนะ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นช่วงที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ คุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลแล้วตอนนั้น คุณทักษิณนะก็เคลื่อนไหวอยู่รอบๆเพราะกำลังขับเคลื่อนผลักดัน การนิรโทษกรรมสุดซอยอยู่
ค่ะ
นี่เป็นช่วง สงกรานต์นะในยุคที่คุณรัฐบาลเพื่อไทยเป็นรัฐบาล
ค่ะ
นะคุณทักษิณตอนนั้นกำลังผลักดันเรื่องการนิรโทษกรรม แล้วก็องคาพยพในเมืองไทยที่มีอำนาจรัฐอยู่ตอนนั้นซึ่งตอนหาเสียงนะก็ไม่บอกว่าจะนิรโทษกรรมนะ
อืม
แก้ไขไม่แก้แค้นนะคล้ายๆตอนนี้
ค่ะ
แล้วพอสบช่อง เสนอกฎหมายก็ไปก่อนแล้วก็ไปแปรยติจนสุดซอยคุณทักษิณเนี่ยไปให้สัมภาษณ์ที่กัมพูชา ช่วงนั้นแม้กระทั่งคนเสื้อแดงออกมาไม่เห็นด้วย แม่น้องเกดเนี่ยอันนี้ขออภัยแม่น้องเกดนะฮะแม่น้องเกดเนี่ยยังบอกว่าไม่เห็นด้วยเลยตอนนั้นเพราะสูญเสียลูกสาว
ค่ะ
ทักษิณเนี่ย เคลมด้วยว่าแม่น้องเกดก็โกรธยังไงก็ต้องคุยกันเอาฝ่ายค้านก็ต้องยอมต้องฟังเสียงประชาชน ทั้งหมดเพียงเพราะต้องการผลประโยชน์จากการนิรโทษคดีโกงด้วย
อืม
เดี๋ยวลองไปฟังคุณทักษิณพูดถึงแม่น้องเกดตอนนั้นนะ
แม้กระทั่งฝ่ายเสื้อแดงเมื่อคืนแม่น้องเกดก็ยัง ไม่หายโกรธที่ลูกเขาถูกทหารยิงอย่างไม่เป็นธรรมเขาท่านก็มีความรู้สึกว่าอย่านิรโทษกรรมเลย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องธรรมดาครับแต่ว่าเราต้องฟังว่าประโยชน์ส่วนใหญ่ของคนไทยเป็นยังไงแล้วก็เราก็ให้ส่วนน้อยนั้นยอมเสียสละนะครับ
ให้ส่วนน้อยนั้นยอมเสียสละ แล้วที่คุณทักษิณสรุปเอาเองถูกทหารยิงอย่างไม่เป็นธรรมคือเวลาไปสู้คดีมันต้องมีรายละเอียดมากกว่านี้
ค่ะ
แต่นี่คือพยายามป้ายสีทหารด้วยสรุปด้วยแต่สำคัญไปกว่านั้นคือ แล้วทำไมไปนิรโทษกรรมให้คนฆ่าด้วยล่ะ
อืม
ทำไมไปนิรโทษกรรมให้คนฆ่าด้วย ทั้งที่จะนิรโทษกรรมให้กับบรรดาประชาชนที่มาชุมนุมทุกฝ่ายไม่ว่าอะไรเลยฮะ แม้กระทั่งฝ่ายค้านในขณะนั้นคือพรรคประชาธิปัตย์แม้กระทั่งมวลมหาประชาชนก็ไม่ว่าอะไร แต่คือพยายามจะนิรโทษกรรมพ่วงคดีโกงไปด้วย แล้ววันนี้ ลูกสาวของคุณทักษิณก็มาบอกว่ารำลึกถึงเหตุการณ์นะ
ค่ะ
ในขณะที่พ่อเนี่ยในช่วงนั้น ไปที่กัมพูชาเนี่ยไปร้องเพลงอะไรบนเวทีกัมพูชาฮะ
แล้วภาษาไทยแปล
โกงเขาไปด้วย
ค่ะ
นะ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store